สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official พี่น้อง เฮาก็ซ้อมแล้ว ตอนนี้เที่ยงสามสิบแปดไปกินข้าวได้บัด กินข้าว นะครับ ตอนนี้ก็รอซ้อม run script ทุ่มหนึ่งถึงเวทีนะครับ วันแรกของการขึ้นเวที ครับมื้อแลง ส่งกำลังใจให้ครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ยอด สุดยอดครับพี่น้องครับ เออ เหลืออีกบ่กี่มื้อพี่น้อง แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเราก็ได้รับข่าว นะครับ ไม่ดีตั้งแต่เช้าแล้ว นะครับ ตั้งแต่มาสอบ นะครับ ก็คือ เราได้สูญเสีย อ่า บุคลากร นะครับ ผู้ควบคุมดูแล ศิลปิน หมอลำแดนเซอร์นะครับ หนึ่งท่านก็คือครูเอนะครับครูเอนะครับ ขอให้ครูเอสู่สุคตินะครับ สู่ภพภูมิที่ดี ไปหม้องใดก็อย่าข้องอย่าคาเด้อนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ของครูเอนะครับ ที่ได้สูญเสีย นะครับ คนในครอบครัว ของคุณครู นะครับ เพราะเราเคยอยู่ด้วยกันมา ก่อนที่จะมาอยู่ โอ๊ย ขนลุกพี่น้อง คนเคยอยู่นำกันเนาะ เออ มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเลยพี่น้องครับ ตื่นขึ้นมากะ ได้ มาพบกับข่าวแบบนี้เนาะ บ่อยากให้มันเกิดขึ้นเลย นะครับ เราเคยร่วมงานกันพี่น้อง ร่วมงานกันตอนผมอยู่ทีมงานหนึ่งลุงทิวาอำนวยสิน แกก็มีหน้าที่เหมือนกันกับที่อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ดูแลชุด ดูแลศิลปินหมอลำ แดนเซอร์ ทุกอย่างองค์ประกอบภาพรวม นะครับ ตอนนั้นเราอยู่ด้วยกัน ผมอยู่กับแกได้หนึ่งปี ผมก็ออกจากวงหมอลำ มาอยู่ร้านอาหารนะครับ ตอนนั้นจะมีแม่โดม แม่ กับครูเอนี่แหละครูเอนี่แหละ นะครับ แล้วก็แม่ลำเพาพ่อตาย แล้วก็ทีมงาน หลายๆคนที่เคยอยู่นำกันกับ ลุงลุงที่ว่าอำนวยสินตอนนั้นนะครับ ครูเอแกก็นี่แหละ เคย เคยร่วมกันมาก็ เราก็อยู่แบบ ก็อยู่กันจั่งซี้พี่น้อง คือจั่งเรามาอยู่สาวน้อยนี่ล่ะ แล้วก็มาอยู่สาวน้อย เราก็ได้มาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง แม่โดม ต่อน้อย ไอ้ต่อกะเทยต่อนั่นล่ะ แล้วก็ครูเอ มันรู้สึกว่า แต่ว่ามาครั้งนี้ เราอยู่ด้วยกันแค่สามปี แต่ปีที่สี่แกไม่อยู่ด้วย บ่คิดว่าเลาจะเร็วขนาดนี้ แกเร็วบักคักนะครับ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าบักคักพี่น้อง เอ้า คนอยู่ก็สู้ต่อไปนะครับ เออ คนอยู่ก็สู้ต่อไป คนที่เพิ่นไปนี่แล้วก็ให้เพิ่นไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ เอ้า หันจากความโศกเศร้ามาหาความม่วนพี่น้องครับ กินข้าวกินน้ำกับทีมงานเรานะครับ เอ้า มาพี่น้องกินข้าวบัด ว้า ว้า ถ่ายคลิปพี่น้องถ่ายคลิป อ่า สวัสดีครับเต็ง
มาพอดีที่หอก
มา มันไม่เท่า
ลาบงัวไอ้เอาลาบงัวมา
โอ้ เพิ่นเอิ้นเฒ่าเนาะ
เอา
เอ้า คือมีเงินร้อยหนึ่งวะ
อืม
อ่ะเอามาไหม
อ๋อ อัน
แซ่บแซ่บ
เขาเจ้าเอาทิปให้
โอ้
ลืม ว่าอยู่
เมียเก็บ เมียเก็บ
โอ้ เนาะให้เมียเก็บเนาะ
อืม
อืม มึง มึงเล็บมือเมียนี่เห็นบ่ สวยเออ
อืม
<laughs> กลุ่มก็ขามานะ
<laughs> เฮ้ย เจ๋งว่ะ
พอลุงเล็บเจียวเนาะ
<laughs> แรงมาก
เอากระจายยาแล้วสอง
พ่อลุงเล็บเจียว
กระเทยเถ่าสองคนนี่พอลุงเล็บเจียวเนาะ
ว่าให้เลาเนาะ
เอาจริง
มื้อนี้ อั่น มื้อนี้ซ้อมแล้วขึ้นฮ้านแล้วเดะนักดนตรีบัด
มื้อนี้คือนานแท้บ่
เออมื้อนี้ล่ะ
ฮ้านแล้วครับ บัดนี้หลังจากนี้ไป
แซ่บบ่
เราแล่นคอนเสิร์ตแล้วแม่นบ่
เดี๋ยวสอนมันกันนะ
เราก็สิรันสคริปต์รำมื้อละฉาก
อืม
หลังจากคอนเสิร์ตเสร็จทุกมื้อแล้วก็ได้เต้ย
ซ้อมเล่นดนตรีไปเรื่อยๆ
แม่นครับ
อืม
อืมเกิดไปแล้วเด้อ
แม่นครับ เต้ยเลยซ้อมเต้ยพร้อม
อืม
อืม
จัด blocking
ซ้ำย่างจริงอะล่ะ
อืม
จัด blocking
อืม
อิหยังทุกอย่าง อืม ให้มันลงตัว
เพราะว่ามันจ่อจันเข้ามาแล้ว
ต่อแล้ว โอ้จานเหลี่ยม
ไปเรื่อยๆ
โอ้ จานเหลี่ยม
ตอนนี้ก็สิอันนี้นิดนึงนะคะพี่น้องจะจะตื่นเช้ามานี่ก็ตกใจอยู่
อืมอืม
ใจหายอยู่นะคะพี่น้อง
อืม
ก็เสียสูญเสียบุคลากรอีกหนึ่งคน
อ้วนเอ้ยมาเต้นสดนตรีตัวน้ำตูได้อ้วน
ครูอ้วนนะ นึกว่า
เมื่อกี้ก็เว้าเรื่องนี้ล่ะขี่รถมานำทาง
เป็นมึงฝ่าไปค่ะ
กินยาก
นึกว่า
อืม
อืม
ไปหมอง
หม้องมันอยู่ดีมีแรงพู้นล่ะ หม้องใดมัน
เออ
อั่น ดีมีสุขก็ไปอยู่หม้องนั้นเด้อ
เท่า
อ่าบ่ได้เซาเขาบ่ได้ซื้อพุ่นละ
แม่น เคยอยู่นำกันเนาะ กี่ปีแล้วอยู่รุ่งทิวาด้วยกัน
อืม
กับครูเอ แม่โดม โอ้
ทีมงานเดิม
สิบปีเหรอ บ่ต่ำกว่าสิบ แล้วก็มาอยู่ด้วยกันที่นี่อีกสามปี สิเข้าปีที่สี่แล้ว
หามึงแดงกิน
ปีนี้ก็ หกปีที่หก
เลาไปแล้ว เลาไปแล้ว
กินแล้วบ่
เอ้า
อ่ะกินของเข้าไป
แกงหน่อไม้
อืม
หมกปลา
นั่นละ
คนเคยอยู่นำกันเนาะ
ตักเอา อยากตักเอา
เป็นกำลังใจให้ทีมงานครับ เอ้า มื้อแลงซ้อมสู้ต่อไป ผู้อยู่ก็สู้ต่อไป
ยังวะ
ผู้ไปก็ให้เพิ่นไปอยู่ดีมีสุขหม้องมัน อันนี้พู้นล่ะ บ่ทุกข์บ่ยากพู้นล่ะ
อืม
บ่เจ็บบ่ปวดบ่อันนี้
เอาเอา
เบิดกรรมเบิดเวรไป
แม่น เอาบ่โศกบ่เศร้าพี่น้อง <laughs> ข้อยก็ขนลุกมานำทางพี่น้องเอ้ย คนเคยอยู่นำกันเนาะ
อืม
เอาเอา
เราไหว้เสาดอก
อืมอืม
ยายอ้วน
ไป พ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องครับ สวัสดีครับ